สวัสดีครับ พี่น้องชาว Android ทุกท่านที่ใช้โทรศัพท์ Android นะครับ เมื่อวานนี้เราเจอปัญหาการเข้าไลน์นะครับ เข้าไลน์ไม่ได้ เข้าไลน์แล้วเด้งออก มีปัญหากันหลายท่านมาก ๆ เลยนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วแก้ปัญหากันได้ ส่วนใหญ่แก้ปัญหาได้นะครับ เนื่องจากว่าเราเจอปัญหาเดียวกัน ทีนี้วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตนำเสนออีกช่องทางหนึ่งในการแก้ปัญหา ซึ่งอาจจะตรงใจกับง่ายๆนะครับ วิธีการ นี้นะครับสามารถใช้ได้ผลกับหลาย ๆ ท่านที่ กำลังประสบปัญหาในการเข้าไลน์อยู่นะครับ เข้าไปที่ Google Play Store นะครับได้เลยนะครับ ของผมเป็น Play Store นะครับ กดตามเลยครับ ทีนี้ใน Play Store ของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีฟังก์ชันหรือว่าหน้าต่างที่รวบรวมนะครับแอปพลิเคชันทั้งหมดในเครื่องเราอยู่นะครับ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันของฉันตามที่ผมโชว์หน้าจอให้ดูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านไปดูที่ Google Chrome เห็นไหมครับ ตัวเหลืองๆที่ผม กดเข้ามานี้เรียกว่า Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านพิมพ์กดคำว่าถอนการติดตั้งได้เลยนะครับ ตามผมเลยครับ กดถอนการติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านก็กดออกไปที่หน้าจอหลักได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านรีสตาร์ทเครื่อง 1 ครั้งนะครับ หรือว่าเริ่มระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูว่า ไลน์ของเราสามารถเข้าได้เหมือนเดิมไหม แต่เท่าที่ลองแก้ปัญหาให้กับหลาย ๆ เครื่องที่ผ่านมาเนี่ยสรุปว่าไลน์กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ มันเป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับท่านที่เข้าไปที่ลบAndroid System Web View แล้วยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะครับ ก็ให้ท่านลบที่ Google Chrome ออกได้เลย เพื่อเป็นการแก้ปัญหาอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ขอจบไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังแล้วก็ Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องของผมครับ ขอบคุณมากครับ